ตอน 4 ตอน 5 แล้วยังมีปัญหาอีกเหรอ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เราอยู่กับช่องฉีกตั๋วรีวิวกันอีกเช่นเคยนะครับ เราก็อยู่กับ One Punch Man Season 3 นะครับ ในตอนที่ 4 และที่ 5 รวมกันเลยนะครับ คลิปก่อนที่บอกว่าจะทำ It Welcome to Derry ก่อนนี่ก็คือขอผัดไปก่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวมัดรวมทีเดียว 3 ตอนเลยนะครับ จะได้แบบคุยกันยาวๆ สนุกๆนะสำหรับ It Welcome to Derry นะ ใครที่รออยู่ก็กดไลค์กดติดตามไว้รอได้เลยนะครับผมสำหรับช่องฉีกตั๋วรีวิวนะครับ มา EP ที่ 4 นะครับสำหรับ One Punch Man Season 3 <laughs> เปิดมาด้วยการ flashback ของกาโร่นะครับผมว่าโดนกระทืบยังไงบ้างนะใน EP ที่แล้ว โอ้โห ก็นั่นแหละก็คือเหมือนเพิ่ม airtime ให้ตัวเองอะแล้วก็มาคุยฝั่งสมาคมฮีโร่นิดนึงจากนั้นครึ่งตอนแรกก็จะเสียเวลาไปกับการให้ดูกลุ่มไซตามะว่ากินหม้อไฟแล้วก็แย่งกันยังไงนะ อันฉากนี้ก็ <laughs> ตลกปนฮาไปนิดนึง แต่ก็ปนน่าเบื่อนิดนึง เพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรว้าวอะสำหรับผมนะ ก็เลยรู้สึกว่าไม่ต้องถึงครึ่งตอนก็ได้อะประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เหมือนจะมีดราม่านิดนึงด้วยนะสำหรับเรื่องของหม้อไฟอันเนี้ยเหมือนจะมีคนที่เขาคุยกันว่าลำดับภาพผิดอะไรประมาณเนี้ยคือเหมือนเขาจะกินเสร็จไปแล้ว แล้วก็อยู่ดีๆก็มีหม้อไฟมาเต็มเหมือนเดิมนะครับแล้วซึ่งผมดูแล้วมันก็เป็นคล้ายๆอย่างนั้นอะ <laughs> ก็เหมือนที่เขาพูดเลย แต่มันก็มีสิทธิ์ที่จะเติมเพิ่มไง อันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าในมังงะเป็นยังไงนะครับ เพราะผมไม่เคยดู <laughs> ผมดูอนิเมะอย่างเดียว ก็ถือว่าเป็นข้อผิดพลาดของทีมงานไม่งั้นก็เป็นข้อผิดพลาดของเราเอง <laughs> มีอยู่2แบบ <laughs> สำหรับเรื่องนี้ผมก็ขอไม่ยุ่งแล้วกันนะ จากนั้นก็เป็นการที่กาโร่นะครับบุกช่วยตัวประกันแต่ไม่ใช่ตัวประกันหรอก ก็ไปช่วยไอ้เด็กนั่นแหละ เหมือนจะไปเอาคืนคิริสคิงที่แบบสับตูดแหลกเลยนะครับ <laughs> ใน EP ที่แล้ว จากนั้นก็จะเป็นการประชุมของสมาคมฮีโร่นะครับที่เรียกระดับ S ทั้งหลายทั้งแหล่มารวมตัวกันเพื่อประชุมแล้วก็จะไปบุกนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าตื่นเต้นขึ้นมานิดนึงนะครับ จากนั้นก็ตัดไปช่วงที่ <laughs> คิริสคิงกำลังแบบจะทรมานเด็ก แล้วก็กาโร่ก็พุ่งเข้ามากระทืบแค่นั้นเลยจบ <laughs> ตอนนี้ผมงงมากคือทำไมเขาทำแบบเนี้ย คือเขาชอบแบบเหมือนจะมีอะไรฉากเหมือนจะมีอะไรแล้วก็คือตัดจบไปเลยอ่ะ คือทั้งเรื่องอ่ะมันน่าเบื่อ แล้วพอจะมาทำให้เหมือนสนุกอ่ะตอนท้ายแล้วก็ตัดจบ ผมว่ามันทำให้เสียอารมณ์นิดนึงอ่ะ มันขาดตอนพูดตรงๆประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มาสู่ EP ที่ 5 Oh my god หลังจากที่รอหลังจาก EP 4 มาผมเฮแล้วผมบอกว่าในที่สุดมันก็มาแล้วสินะ ฉากต่อสู้ที่เราต้องการ EP นี้บอกเลยว่าไม่มีเพลง OP ขึ้น ซึ่งเป็นเพลงที่ผมชอบที่สุด <laughs> เป็นสิ่งที่ดีที่สุดในซีซั่นนี้แล้วที่ผมจะชอบได้ แล้วก็ไม่มีนะครับ เพราะว่าตอนนี้ค่อนข้างจะยาว เปิดมาก็คือเล่นเลย มีโลโก้บันไดนิดน้อยตอนต้นเรื่อง จากนั้นก็เล่าเลยนะครับ ฉากต่อสู้ของกาโร่โบบาโบบาไปก็ตบคนอื่นแล้วโดนคนอื่นตบ แล้วก็โชว์พัฒนาการของตัวละครนิดหน่อยนะครับ ในที่สุดก็สู้กันสักทีนะครับสู้กันสู้กัน แต่ก็เป็นการสู้กันที่โอ้ผมรู้สึกว่าตอนนี้ค่อนข้างที่จะสู้เยอะนะ แต่ก็รู้สึกว่าการสู้มันไม่ค่อยมี Impact เท่าไหร่อะสำหรับผมนะเขาควรที่จะวาดให้มันมี Impact กว่านี้คือเวลาที่มันปล่อยพลังหรือมันต่อยกันอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันแค่แอนิเมชันมาชนกันเฉยๆ <laughs> มันควรที่แบบตู้มหรือสั่นอะไรนิดหนึ่งอ่ะคือมันสั่นแหละแต่มันไม่ได้มี Impact ไงผมไม่รู้ว่าผมมองไม่ทันหรือว่าเขาไม่ได้ใช้ Impact Frame อ่ะมันก็เลยดูเบาๆนะครับทั้งที่กาโร่นี่คือในเรื่องมันจะบอกว่าพลังนี่เกือบจะเทียบเท่าภัยพิบัติระดับมังกรแล้วนะครับแล้วก็มีอีกเรื่องนึงที่ผมแบบดูของซับไทยแล้วผมค่อนข้างติดใจตรงที่ซีซั่น1ซีซั่น2อ่ะมันจะมีภัยพิบัติระดับต่างๆใช่ไหมพวกปีศาจเสืออันนี้อาจจะไม่ได้เรียงลำดับนะ <laughs> พวกมังกรพวกเทพอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าในเนี้ยคือเขาแปลว่ายักษ์ผมก็ไม่เข้าใจว่ายักษ์นี่มันคือปีศาจหรือเปล่าหรือมันคือเสือ <laughs> แต่ผมคิดว่ามันรองจากตัวมังกรก็น่าจะเป็นปีศาจนั่นแหละแต่เขาแปลว่ายักษ์ไงซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาจะเปลี่ยนตัวลักษณะนามใหม่ของพวกปีศาจพวกนี้หรือว่าคือจะอะไรอ่ะอันนี้ผมก็ไม่ชินไงเป็นสิ่งที่ผมติดๆนิดนึงแล้วกันแล้วเรื่อง close up ใบหน้าแล้วก็มีแบบแสงนีออนแสงแบบ blue light red light อะไรแบบเนี้ยมากระทบใบหน้าผมอันนี้ผมไม่ติดนะผมรู้สึกว่ามันก็เท่ดีก็ถือว่ามันเป็นอีกลายเส้นหนึ่งอีกสไตล์หนึ่งในการแบบเล่าเรื่องแล้วกันแล้วก็ EP เนี้ยการ animate ก็ยังมีปัญหาเล็กน้อยนะถือว่าเล็กน้อยมากแต่ว่าแบบพวกสวิตช์กล้องอะไรแบบเนี้ยคือทำหลากหลายขึ้นทำเยอะขึ้นอ่ะเห็นพัฒนาการเลยว่า <laughs> อาจจะโดนด่าเยอะแล้วก็คือแบบทำดีขึ้นเยอะอะประมาณเนี้ยแต่พวกงานเผาก็ยังมีอยู่ช่วงฉากโอโรจิอะไรแบบเนี้ยคือถ้าจะทำแบบให้มันน่ากลัวเลยเขาน่าจะทำแบบเป็นเงา silhouette ไปเลยหรือว่าแบบทำควันอะไรเนี้ยทำรังสีอำมหิตอะไรเนี้ยก็ทำไปแต่ผมก็ยังรู้สึกว่ามันมีบางช็อตบางฉากที่บางเฟรมมันลงรายละเอียด detail ไม่ได้ดีพอสำหรับฉากที่มันไม่ได้ขยับนะเป็นฉาก plain ๆที่แบบแปะมาให้ดูว่ามันน่ากลัวเฉยๆอะไรมันก็ควรที่จะลง detail นิดนึงเหมือนตอนที่1อ่ะตอนที่1ผมรู้สึกว่า detail ดีแต่ขยับไม่ดีนั่นแหละครับฉากนี้ก็โหสู้จนถึงตอนสุดท้ายสำหรับกาโร่และโอโรจินะครับผมก็ยังมองไม่ออกว่ามันจะเอาชนะยังไงอะถ้าไซตามะไม่มาด้วยอะผมก็ไม่รู้ว่าโอโรจิจะสู้ได้เหมือนโบลอสหรือเปล่าไงอันนั้นก็แบบยังถือว่าได้อัดอยู่ <laughs> แต่โอโรจิไม่รู้จะได้อัดไซตามะหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่ามันก็เคยเป็นคนมาก่อนไงมันบอกไว้แล้วผมก็ไม่รู้ไงว่าภัยพิบัติของโอโรจิเป็นเทพหรือว่ามังกรนะครับหรืออาจจะมีพูดไว้แล้วผมตกหล่นไปก็ขออภัยนะครับก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะฮะนั่นแหละแล้วไซตามะออกน้อยมากตั้งแต่ตอน1ถึงตอนที่5ไซตามะออกไม่กี่เฟรม <laughs> จริงๆตั้งแต่ซีซั่น1ซีซั่น2มาทุกเรื่องทุกเหตุการณ์อ่ะมันไม่ได้โฟกัสที่ไซตามะไงก็คือทุกคนจะดำเนินเนื้อเรื่องของมันไปแต่ว่ามันจะมีไซตามะอยู่ในนั้นตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นเรื่องของคิงการประลองการต่อสู้มีไซตามะหมดแต่ว่าอันเนี้ยก็คือตัดสลับมาไซตามะในเส้นเรื่องของตัวเองมากกว่าแล้วก็ออกน้อยมากผมก็เลยรู้สึกว่ามันติดๆนิดนึงแล้วบวกกับด้วยผมไปดูซีซั่น1ซีซั่น2มาไงแล้วทุกตอนคือมีฉากต่อสู้ <laughs> แล้วเป็นฉากต่อสู้ที่มันจบในตอนอะ พอมาซีซั่น3นี่คือแบบโอ้โหกว่าจะต่อสู้กันได้อะ5ตอนนะทุกคน5ตอนถ้ามี12ตอนก็คือครึ่งซีซั่นแล้วฮัลโหล มันควรที่จะเริ่มพีคได้แล้วนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เริ่มมาแล้ว แต่มันนิดนึงนิดนึง ผมยังรู้สึกว่ามันยังไม่มี Impact เท่าไหร่นะครับสำหรับตอนที่ 4 ที่ 5 นะครับผม โอเคครับ คิดเห็นยังไงก็ฝากคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้เลยสำหรับ One Punch Man Season 3 นะครับ ในตอนที่ 4 ที่ 5 นะ แล้วตอนที่ 4 ที่ 5 นี่ผมให้คะแนนเท่าไหร่นะครับ ผมให้เท่ากันเลย <laughs> ต่อให้มันจะน่าเบื่อ 1 แล้วก็ซีนต่อสู้เยอะ 1 นะครับ ผมก็ให้ 7 คะแนนเท่ากันนะครับผม <laughs> โอเค ใครที่รับชมมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่สนับสนุนกันนะครับ และจะดีขึ้นไปอีกถ้ากดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องฉีกตั๋วรีวิวนะครับผม เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆเลยสำหรับอนิเมะซีรีส์แล้วก็หนังนะครับ ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากไปดูคอนเทนต์อื่นๆของช่องกันด้วยนะครับ คอมเมนต์มาเลยผมอ่านทุกคอมเมนต์นะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับผม บ๊ายบาย